บอลชุดวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 นะครับวันนี้อยู่ในศึกลีกดังทั่วโลกนะก็นะครับคัดคู่เด่นคู่ดังมาสำหรับลีกทางด้านของยุโรปนะครับคู่แรกน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์เจอกับแอสตันวิลล่าเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับลูตันทาวน์เจอกับลิเวอร์พูลฮะ 5 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งเป็น บียาร์เรอัล เจอกับแอธเลติก บิลเบานะครับแล้วก็ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของคืนนี้ทางฝั่งของกัลโช่ เซเรีย อาครับฟิออเรนติน่าเจอกับยูเวนตุสเวลา 2:45 นาทีส่วนคู่สุดท้ายปิดท้ายเลยนะครับเรอัล มาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของราโย่บายาเกโนในศึกนะครับลาลีกาสเปนเวลา 3:00 นะก็หยิบยกมานะครับจากลีกดังของยุโรปกันเลยทีเดียวหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดนะครับกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรานะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังคงให้การสนับสนุนครั้งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็หวังว่านะฮะ YouTube จะดันเราไป 10,000 วิวกันบ้างนะครับรวมถึงเพื่อนๆด้วยช่วงนี้ผมอาจจะกระตุกกระตักหรือว่าติดติดขัดขัดอะไรไปซึ่งผลงานก็ไม่ได้ดีด้วยนะสำหรับช่วงนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรงดังนั้นนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนกันไปสำหรับบทวิเคราะห์บอลของผมนะครับวันนี้เดี๋ยวไปลุยกันเลยสำหรับบทวิเคราะห์บอล5คู่นี้นะครับ คู่แรกครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับก็ต้องยอมรับตามตรงว่าแอสตันวิลล่าตอนนี้มี position ที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับฟอร์มก็อยู่ในช่วงที่โดดเด่นซะด้วยสินะครับต่างจากฟอเรสต์พอสมควรที่ยังคงเอาแน่นอนไม่ได้นะครับฟอเรสต์นะครับวันนี้ซิตี้กราวนะฮะมี อุณหภูมิประมาณ 8-9 องศานะครับก็ถือว่าไม่ร้อนไม่หนาวสักเท่าไหร่สำหรับอังกฤษนะฮะฟอเรสต์อยู่อันดับที่16ครับเตะในบ้านเนี่ยตอนนี้ ออกหนักไปทางด้านของลูกเสมอครับ4เกมในบ้านเนี่ยชนะ1เสมอ3ยังคงไม่แพ้ใครก็ต้องยอมรับว่าตามตรงว่าเหนียวจริงๆนะสำหรับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ในบ้านนะส่วนแอสตันวิลล่าครับเกมเยือนฮะ5เกมเนี่ยที่ผ่านมาชนะ2เสมอ1แพ้ไป2ทำเงินไป 40% นะครับไม่ใช่นะครับ อัตราการชนะ 40% ในนอกบ้านนะส่วนในบ้านของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์อัตราชนะแค่ 25% เองครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าอาจจะดูเหลี่ยมๆดีกว่าเยอะมากเลยทีเดียวครับซึ่งอยู่อันดับที่5ของลีกด้วยนะฮะทั้งคู่เจอกันครับ10นัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะแค่2เกมครับเสมอ4แพ้วิลล่าถึง4เกมนะครับพักหลังมา6เกมหลังฟอเรสต์ไม่เคยเอาชนะวิลล่าเลยนะครับนัดล่าสุดแอสตันวิลล่ากดไป 2-0 ในฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ในบ้านฟอเรสต์เสมอ 1-1 นะครับในการเจอกันในเดือนพฤศจิกายนแบบนี้นะครับเสมอกัน 5-5 ในลีกแชมเปี้ยนชิพย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 นู่นเลยนะครับซึ่งเป็นเกมในบ้านของวิลล่านะครับดังนั้นภาพรวมแล้ววิลล่าอาจจะดูดีกว่าครับในช่วงพักหลังมาตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมานะครับแล้วก็ทำเงินได้ดีกว่าด้วยนี่นะครับดังนั้นก็ต้องลุ้นกันดูว่าวิลล่าเกมในวันนี้จะทำเงินได้ดีไหมเหมือนในช่วงพักหลังที่ผ่านมาแต่ถ้าภาพรวมเนี่ยนะครับ10 เกมล่าสุดอาจจะเป็นทางด้านของ ฟอเรสต์อาจจะทำเงินได้ดีกว่านะแต่เชื่อว่าในวันนี้เนี่ยนะครับบอลอาจจะออกหน้าเดียวที่วิลล่าเลยก็เป็นได้นะครับก็ต้องไปลุ้นดูว่าตัวผู้เล่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับฟอร์มของฟอเรสต์ฮะในนัดล่าสุดแพ้กับลิเวอร์พูล 3-0 ในศึกพรีเมียรลีกนะครับแล้วก็เสมอมา 3 นัดติด ดังนั้นทำให้ภาพรวมแล้วตอนนี้ 6 นัดหลังสุดยังควรหาชัยชนะไม่เจอนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ย ในแง่ของการทำเงินอาจจะดูดีบ้างนะครับแต่ผลแพ้ชนะเนี่ยไม่ค่อยดีเอาซะเลย นะครับภาพรวมแล้วยังคงโอเคกันสำหรับเกมในบ้านนะครับโอเคเกมในบ้านแค่นั้นเอง นะครับเกมในบ้านแพ้ลีกขับให้กับเบอร์ลี่แค่นั้นเองครับส่วนการเจอเชฟฟิลด์เจอเบนฟอร์ดเจอลูตันเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้นะทั้งที่เป็นทีมโซนท้ายตารางเกือบทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นฟอร์มของฟอเรสต์ก็ยังคงลุ่มๆดอนๆนะส่วนทางกับฟอร์มของวิลล่าครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่พีคสุดๆเหมือนกันครับ6นัดหลังสุดกำชัยไปได้ถึง5เกมนะครับแล้วก็เสมอวูฟตัน1เกมแค่นั้นเองนะครับนัดล่าสุดกดลูตันทาวน์ครับทีมจากโซนท้ายตารางถึง3-1ก่อนหน้านี้ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกกดเอซันแอคมาไปถึง 4-1 นะครับฟอร์มโหดจัดจริงๆนะสำหรับวิลล่านะครับวิลล่าฟอร์มในบ้านตอนนี้ไม่เป็นที่ข้อกังขาเลยนะครับโหดจัดลูกปัดบอกนะครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันนิดนึงนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้ว3เกมหลังก็ยังคงชัดเจนดีเหมือนกันนะครับเกมเยือนจะ แพ้ลิเกียวอร์ซอนะครับแพ้ลิเวอร์พูล แล้วก็แพ้นิวคาสเซิลในนั้นซึ่งเป็นทีมใหญ่ทั้งหมดเลยนะแต่ถ้าเป็นทีมเล็กๆนะครับวิลล่าปีนี้เนี่ยเก็บเรียบเกือบทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับผลราคาที่ออกมาราคาครึ่งลูกครับไหลไปครึ่งลูกดังนั้นราคาไหลส่งให้วิลล่าพอสมควรนะสิงห์ผงาดอาจจะกอดชัยในนัดนี้นะครับเนื่องจากราคาพูเนี่ยเป็นต่ออย่างชัดเจนเลยนะครับถึงเกือบ3เท่าเลยทีเดียวนะชัดเจนดีอยู่แล้วครับสำหรับเกมนี้ในแง่ของราคาที่ออกมานะครับส่วนฟอเรสต์เล่นราคาเสมอครบครึ่งในบ้านนะครับทำได้ดีนะกิน4จาก5นะส่วนวิลล่ากิน3จาก5แต่ว่าราคาตอนนี้ไหลไปเป็นครึ่งครบลูกแล้ว นะฮะก็ลองไปลุ้นกันดู แต่ภาพรวมแล้วผมคิดว่ายังคงมีดีกว่าอย่างชัดเจนนะสำหรับวิลล่านะครับแทบจะไม่ต้องลุ้นด้วยอะนะครับฟันธงไว้ว่าอย่างงี้นะครับตัวผู้เล่นนักเตะนะครับมีการบาดเจ็บอยู่นิดนึงครับสำหรับเจ้าบ้านครับดีวอล์กโอริกิเพิ่มเติมเข้ามารวมถึงคริสวูดด้วยนะครับแผงหน้ามีปัญหาแน่ๆรวมถึงฮัสซันโอดอยนะครับจะเหลือแค่อิเลนกาชังกาเล่แค่นั้นครับแมนการ่านะครับโดมิงเกสรวมถึงกิฟไว้แค่นั้นเองวันนี้ถ้ามาเล่นหลัง5แบบนี้ก็โอ้โหนะครับคือมาเล่นลับเลยเหรอ นะฮะส่วนวิลล่าครับ ออลลี่วัตกินก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีรวมถึงเดบี้ด้วยนะครับกามาร่าครับดักรัสรุยนะครับจอห์นแม็กกินนะครับรวมถึงแมตติแคชครับคอนซาคันเรตนะครับมาร์ติเนสและเพิ่งได้รางวัลมาด้วยนะครับดังนั้น ผมมองว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีอะไรถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับวิลล่าน่าจะบุกมาเฉือนนะครับ 1-0 2-1 อาจจะมีให้เห็นนะครับตัวนี้น่าจับตามองก็เป็นวัตกินครับกดไปแล้ว5ประตูกับ5แอสซิสต์นะครับจาก10เกมลงเล่นนะครับอีโวนิยี่ก็ยังคงปักหลักช่วยเพื่อนร่วมทีมอยู่แต่ว่าพักหลังมาเจ้าตัวไม่พร้อมสำหรับ90นาทีอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเกมในวันนี้น่าจะออกที่วิลล่าเลยฮะ ก็ไม่น่ามีข้อกังขาใดๆสำหรับฟอร์มในสนามนะก็ถือว่าดูดีเกือบทั้งหมดเลยนะครับตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บเนี่ยก็หายไปหลายเกมแล้วนะครับแต่ตัวผู้เล่นในณเวลานี้เนี่ยลูกทีมของอูไนเอเมรี่เนี่ยต้องยอมรับตามตรงว่าอยู่ในช่วงที่ moment ที่ดีจริงๆครับฟันธงที่แอสตันวิลล่าเลยครับสำหรับคู่นี้นะฮะ คู่ถัดไปครับเราคุยกันหน้าช่องแล้วแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมของคู่นี้ด้วยนะครับเข้ามาทายผลกันได้นะครับลิเวอร์พูลไปเยือนลูตันทาวน์นะครับลิเวอร์พูลบุกมาต่อลูกครึ่งนะครับไหลไปเป็น2ลูกแล้วดังนั้นคู่นี้บอลหน้าเดียวอย่างแน่นอนก็อย่างเป็นที่ทราบกันว่าลูตันทาวน์ปีนี้แทบจะไม่ดีเอาซะเลยนะครับเกมในบ้านยังคงไม่ชนะใครเลยอยู่ที่0เกมนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับกำชัยมานะฮะ7เกมแล้วจาก10เกมที่ผ่านมาแล้วก็หวังว่าวันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับเกมนี้นะครับเป็นบอลหน้าเดียวอย่างชัดเจนครับสำหรับคู่นี้นะครับซาร่านูเยสโจต้าเนี่ยยิงได้ทุกประตูนะครับตอนนี้นูนเยสเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจแล้วก็พีคเลยทีเดียวนะครับจะมีปัญหาเรื่องทางด้านของหลุยส์ดิอาซนิดนึงครับที่ยังต้องรอดูความพร้อมนักเตะว่านะครับเขาจะมีใจให้ลงเล่นในนัดนี้หรือไม่ใจพร้อมหรือเปล่านะครับร่างกายเนี่ยไม่ห่วงแล้วฮะแต่ว่าใจสำหรับเรื่องมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับส่วนเกมในแดนกลางดีสุดๆครับโซโบแม็กริเตอร์นะครับกาเวนแบ็กนะครับ ส่วนทางด้านของลูตันทาวน์ครับฝากความหวังไว้ที่มอริสนะครับแค่นั้นนะตัวอื่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับกด3ซาร่าผมคิดว่าวันนี้มีโอกาสยิงค่อนข้างสูงนะครับเจ้าตัวมีส่วนร่วมกับเกมทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงเองเนี่ยนะครับสนั่นจอบอกไว้เลยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้นะครับติดตามกันช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ทางหน้าช่องได้เลยนะครับสำหรับคู่บอลเดี่ยวนะไปที่ลิเวอร์พูลนะครับฟันธงฮะ คู่ถัดไปครับข้ามฝั่งไปทางด้านของสเปนกันบ้างครับลาลีกาครับบียาร์เรอัลนะครับเรือดำน้ำของเราเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติก บิลเบานะครับทางด้านของสเปนเนี่ยอากาศอาจจะร้อนอบอ้าวนิดหนึ่งนะครับถ้า 18-19 ในยุโรปนี่คือร้อนแล้วนะฮะ ไม่ค่อยไหวนะครับได้เหงื่อเหมือนกันถ้าออกมาเดินกลางแจ้งนะบียาร์เรอัลอยู่อันดับที่12นะครับส่วนบิลเบาอยู่อันดับที่7นี่นะครับ11 นัดของเจ้าบ้านชนะ3เสมอ3แพ้ไป5ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของบียาร์เรอัลนะฮะวันนี้เกมในบ้านนะครับ6เกมที่ผ่านมาชนะ1เสมอ1แพ้ไป4นะครับมีโอกาสชนะแค่ 16.7% นะฮะส่วนทางด้านของบินเบาครับเกมเยือนฮะชนะ2จาก5เกมเสมอ1แพ้ไป2มีโอกาส 40% นะครับในเกมเยือนดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ย นะครับบินเบาอาจจะดูดีกว่านะครับนิดนึงนะฮะเบียร์แล้วได้เปรียบเล่นในบ้านแค่นั้นเองนะฮะฟอร์มนัดล่าสุดนะครับเบียร์แล้วกดในบ้านมา 5-1 ครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นเกมในซีซั่นที่แล้วนะฮะก็ซีซั่นที่แล้วคงเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแต่ภาพรวมแล้วจะออกหนักไปทางผลเสมอซะส่วนใหญ่ครับเมื่อทั้งคู่เจอกันเนี่ยจะเสมอไปถึง5เกมเลยทีเดียวนะครับจาก10นัดหลังสุดแล้วก็เจ้าบ้านชนะแค่2ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนชนะ3แล้วก็การทำเงินเนี่ยกลับเป็นทางด้านของเบียร์แล้วกลับเป็นทางด้านของบินเบาเนี่ยทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับกินไปถึง8เกมจาก10เกมดังนั้นนะครับบอลแบบนี้ก็อาจจะอยู่ในเชิงสถิติก็เป็นได้นะครับสถิติการทำเงินเนี่ย บินเบาเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับเจ้าบ้านครับเพิ่งเอาชนะชิคราน่ามา 5-0 ในศึกสเปนนะครับโกปาเดเรนะสเปนนะครับก่อนหน้านี้ชนะกานาดามาได้ในเกมเยือนนะครับเกมเย่าก็ลุ่มๆดอนๆกันอยู่ครับ10นัดหลังสุดชนะ4เสมอ3แพ้ไป3กินราคาแค่2เกมเท่านั้นเองนะครับ ไม่ค่อยสู้ดีอ่ะ จ <laughs> ริงๆสำหรับบียาร์เรอัลนะครับส่วนเกมในบ้านนะฮะ7นัดหลังสุดชนะแค่2เองนะครับก็เจอคิโรนานะครับ หัวหน้าลีกอยู่ตอนนี้นะครับลาสปามัสยังแพ้เลยฮะ นะครับก็อาจจะยากเหมือนกันนะแต่แพ้บาร์เซโลนาแค่ 4-3 นะครับแพ้เรอัลเบติสด้วยก็ไม่สู้ดีครับสำหรับบียาร์เรอัลในนัดนี้นะครับส่วนบินเบาครับฟอร์มก็ดีมากเลยทีเดียวนะถ้านับเป็นแบบนี้นะครับออกสตาร์ทมาได้ดีครับชนะ5เกมจาก10นัดหลังสุดเสมอ3แพ้ไป2ทำเงินไป5เกมนะครับแต่ว่า2เกมหลังเนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับเสมอบาเลนเซียกับเสมอ ชนะ UE Ruby ไปได้แค่2ประตูต่อ1แค่นั้นเองนะครับต่อถึง4ลูกครึ่ง นะครับดังนั้นเสียราคามา2เกมนะครับก็สลับกันนะ2 2 2 2นะครับสำหรับในแง่ของการทำเงินแล้ววันนี้ราคาที่ออกมาเจ้าบ้านนะครับเป็นรองอยู่เสมอครบครึ่งนะครับก็ถือว่าก็ชัดเจนแหละครับว่าทางด้านของทีมเยือนเนี่ยนะครับมีโอกาสจริงๆแต่เมื่อสถิติที่เจอกันทั้งคู่เนี่ยมักออกเสมอทำให้ผลเสมอเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวครับราคาขยับจาก 3.10 มาเป็น 3.50 ซึ่งผมมองว่านะครับโอกาสจบเสมออาจจะมีเห็นกันสำหรับเกมนี้ทีมเยือนก็ไม่ได้ที่จะเป็นต่อเยอะสักเท่าไหร่นะครับสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งดันไป2ลูกครึ่งครบ3นะครับสำหรับวีคนี้ลีกสเปนยิงกันไม่ค่อยเยอะนะครับแต่วีคที่ผ่านมาเนี่ยยิงกันอุตลุดเลย5เม็ด3เม็ดยืนพื้นนะฮะแต่ว่าวีคนี้อาจจะเบาบางนิดหนึ่งเมื่อคืนบาซ่าก็หือจับกับโซซิดัดนะครับได้นาทีบุญเหมือนกันนะครับ ส่วนนะครับเบียร์แล้วเล่นราคาเสมอในบ้านเนี่ยมักจะไม่แพ้นะครับค่อนข้างที่จะอันตรายเหมือนกันสำหรับทีมเยือนกับสถิติที่น่าทึ่งแบบนี้ นะครับก็ต้องไปเช็คฟอร์มเช็คฟิตกันนิดนึงครับเบียร์เรอัลครับนำทีมโดยโมเรโนนะครับชรอชนะฮะแล้วก็อัคโครมัชนะครับบีน่านะฮะก็ไม่น่าจะมีเรื่องปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะนะครับตัวที่สำคัญอย่างเพนโนนะครับก็เจ็บมาหลายเกมแล้วนะครับแต่น่าจะกลับมาเหมือนกันนะครับเดนิสซัวเรสนะครับก็ใช้กำลังหลักที่มีก็น่าจะต่อกรได้ดีฮะโมเรโนนะครับเด็กเก่าลิเวอร์พูลอยู่นี่นั่นเองนะครับ กูรูเซต้านะฮะยืนหน้าเป้าของ ทางด้านของบินเบานะครับแล้วก็2วิลเลียนก็ยังคงประสานงานได้อย่างดีเลยทีเดียวรวมถึงซานเชสด้วยนะครับเวสกา นะครับแล้วก็ตัวที่น่าจับตามองสำหรับทั้งคู่นะฮะโมเรโนกดไป6ประตูครับส่วนวิลเลียมกดไป4จะกระจายกันยิงซะส่วนใหญ่นะสำหรับบินเบาเกมในวันนี้เนี่ยผมมองว่านะครับ โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูง นะเนื่องจากนะครับบียาร์เรอัลมีสถิติที่ดีด้วยเมื่อเล่นกับทางด้านของบินเบาแต่ก็นะฮะยอมรับว่าบินเบาอาจจะมีผลงานในอันดับตารางคะแนนที่ดีกว่าแต่เชื่อว่าวันนี้เนี่ยบียาร์เรอัลนะครับจะต่อกรได้ดีจากเกมในบ้านด้วยแล้วก็สถิติที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะกินกันไม่ลงนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมเลือกลองไปที่เจ้าบ้านนะไม่แพ้คาบ้านแน่นอนครับฟันธงฮะ คู่ต่อไปซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของทางด้าน กัลโช่ เซเรีย อาอิตาลีนะครับฟิออเรนติน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะครับฟิอออยู่อันดับที่7ครับยูเวนตุสอยู่อันดับที่2นะครับ10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านชนะ5เสมอ2แพ้ไป3เกมในบ้านชนะ2เกมจาก4เกมครับอัตราการกิน 50% นะฮะส่วนทางด้านของยูเวนตุสครับตอนนี้7เกมชนะไปนะฮะจาก10เกมนะเสมอ2แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะในเกมเยือนชนะ3เสมอ1แพ้ไป1นะครับมีอัตราการชนะถึง 60% นะดังนั้นค่อนข้างที่จะดูดีกว่าฟิออเรนติน่าอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ผลงานที่เจอกันในสนามนะครับพักหลังมาออกเป็นทางด้านของยูเวนตุสนะครับนัดล่าสุดเอาชนะไปได้ 1-0 นะครับแล้วก็เสมอกัน 1-1 นะฮะจากซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ภาพรวมแล้วยูเวนตุสก็ยังดูดีกว่าครับชนะ5เกมจาก10เกมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ดีแล้วก็ทำเงินได้ดีกว่าด้วยเมื่อมาเจอกับทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับดังนั้นคู่คี่สูสีกันครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับออกได้ทั้ง3หน้ากันเลยทีเดียวนะครับณเวลานี้นะส่วนทางด้านของ ฟอร์มของฟิออเรนติน่านะครับเพิ่งแพ้ให้กับลาซิโอมา1-0นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้เล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเอาชนะทางด้านของโอ้โหนะครับคูคาริกิสตานคอมนะฮะเพิ่งเป็นทีม อะไรครับเนี่ย <laughs> 6-0 นะแต่ก็โชว์ผลงานได้ดีครับก็ต้องลุ้นกันดูนะครับภาพรวมแล้ว10นัดหลังสุดแพ้ไปแค่2เกมเท่านั้นเองครับนอกนั้นชนะ5เสมอ3นะครับสำหรับฟิออเรนติน่าส่วนเกมในบ้านนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าไว้ใจได้ดีพอสมควรเลยนะครับแพ้กับเอมโปรีในลีกแค่เกมเดียวเท่านั้นนอกนั้นซัดเรียบเกือบทั้งหมดเหมือนกันนะครับดูดีฮะสำหรับฟิออเรนติน่านะไม่มีข้อเสียหายใดๆเหมือนกันฮะส่วนยูเวนตุสนะครับแพ้กับซัสซูโรจาก10เกมหลังสุดแค่เกมเดียวเท่านั้นเองดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยมีโอกาสคว้าชัยด้วยนะครับก็ค่อนข้างเป็นบอล3หน้าเหมือนกันสำหรับราคาที่ออกมาครับต่อเสมอเลยนะครับถ้าจะให้เหลี่ยมดีเนี่ยก็ต้องเลือกทางด้านของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆชอบทีมไหนนะครับลองคิดในใจแล้วก็อาจจะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแต่ว่าในส่วนตัวของเหลี่ยมนักเตะเนี่ยก็ต้องไปลุ้นดูว่าใครจะพร้อมลงกันบ้างนะครับป็อกบาครับ โดนแบนไปนะครับฟาโจลี่ครับเล่นพนันนะครับยาวๆไปเลยป็อกบาค่าตัวหายไปหมดแล้วนะครับเล่นยานะครับปวดหัวเลยทีเดียวนะฮะผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงครับฟิออนะครับเป็นเบลทรานขาดไม่ได้นะครับโบนาเวนทูรานะครับอิโคเน่นะฮะคอนซาเลสพร้อมหมดนะเนี่ยนะฮะก็ถือว่าดูดีสุดๆจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของฟิออเรนติน่าพร้อมพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของ ยูเวนตุสก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเคียซ่าอาจจะเนี่ยครับสลับกันกับวลาโฮวิชนะครับบัตรเดี๋ยวคนหนึ่งบาดเจ็บเดี๋ยวคนหนึ่งก่อนนู่นนั่นนี่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีเหมือนกันนะก็มีเกมในแดนกลางที่ค่อนข้างดีครับสำหรับยูเวนตุสนะฮะเลบเบียสนะครับลากาเตลลี่นะครับแมคคินนี่อะไรแบบนี้ครับแคมเบโซนะฮะรวมถึงมิเรสตี้ด้วยนะครับแล้วก็คินนะครับบาร์เมอร์เช็คเชสนี่นะครับตัวที่น่าจับตามองเป็นวลาโฮวิชครับกดไป4ประตูแล้วก็กอนซาเลสทางฝั่งของฟิออเรนติน่ากดไป5นะฮะ ก็ ผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยอาจจะเฉือนกันแค่เม็ดเดียวฮะสกอร์ต่ำอาจจะออกมาให้เห็นนะแล้วก็ผมยังคงเชื่อว่านะครับเกมในวันนี้เนี่ยวิ่งเบียดกันจริงๆนะครับอาจจะกินกันไม่ลงรอใครแค่พลาดก่อนแต่ถ้าให้ชื่นชอบจริงๆเนี่ยผมฟันธงไว้ที่ยูเวนตุสนะครับสุดท้ายแล้วเหลี่ยมบอลมักจะดูดีกว่าเสมอครับสำหรับยูเวนตุสฟันธงครับสำหรับคู่นี้นะฮะ คู่ส่งท้ายครับเรอัล มาดริดเจอกับราโยบายาเกโนนะครับมาดริดอยู่อันดับที่2ครับส่วนราโยอยู่อันดับที่8วันนี้มาดริดต้องชนะเพื่อไปยึดจ่าฝูงคืนครับคิโรนานะฮะสาขาย่อยของซิตี้ก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีเมื่อวานโดนนำก่อน 2-1 พลิกมาชนะ 4-2 โหดจัดรัสเซียเลยนะครับส่วนเรอัล มาดริดครับตอนนี้เกมในบ้านยังคงไม่แพ้ใครเลยนะครับกดไปถึง10ประตูเสียแค่2ประตูแค่นั้นเองนะครับจาก4เกมนะดูดีสุดๆจริงๆครับสำหรับเรอัล มาดริดอัตรา win rate ชนะ 100% เลยนะครับส่วนราโยบายาเกโน่ฮะ6นัดหลังสุดในเกมเยือนชนะ3เสมอ2แพ้ไป1นะครับราโยดันเล่นเกมเยือนได้ดีอีกอ่ะนะครับก็ต้องวัดกันนับทางคู่เจอกันเนี่ยนะครับนัดล่าสุด 2-1 ครับแล้วก็ 3-2 ฮะจากซีซั่นที่แล้ว ออกสกอร์สูงเลยทีเดียวนะครับ3เม็ดอาจจะยืนพื้นนะสำหรับทั้งคู่นะครับแล้วก็เรอัล มาดริดมีสถิติที่ดีกว่าอย่างชัดเจนครับชนะถึง 80% นะ8เกมเนี่ยไม่เสมอเลยนะครับบอลคู่นี้ นะแล้วก็ราโยชนะแค่2เกมต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับในบ้านของราโยแล้วก็ปี 2019 นู่นเลยนะครับเจอกันในเดือน 11 บ่อยมากนะครับ10นัดหลังสุดเจอกันถึง3เกมครับราโย1ชนะ1เกมนะครับมาดริดชนะ1เกม นะครับ 3-2 2-1 แล้วก็เรอัล มาดริดชนะขาด5-1นะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูวันนี้วันที่5นะครับเจอกันวันที่8 7 แล้วก็9นะครับวันนี้ขยับมาเร็วนิดนึงแต่ภาพรวมแล้วนะครับ ราโยอาจจะต่อกรในเรื่องของราคาได้ดีกว่าแต่แพ้แน่ๆสำหรับราโยนี้นะครับ ฟอร์มของบาร์เซโลนาเพื่อเรอัล มาดริดนะครับเพิ่งผ่านเกมเอลกลาซิโกมานะครับจูดเบลลิงแฮมเหมาอีกแล้ว2เดอะแบกจริงๆครับในช่วงเวลานี้นะครับก่อนหน้านี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ไม่พลาดนะครับเก็บนาโปลีเก็บบาก้ามาได้ก็น่าจะมีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้าน บ้างนะ ก็ถือว่าก็ต้อง นะครับโชว์ฟอร์มในบ้านนอกจากไปเยือนสักบ่อยเลยสำหรับช่วงเวลานี้เกมเยือนเล่นไปถึง7เกมอะนะฮะสำหรับทางด้านของเรอัล มาดริดนะฮะ ฟอร์มดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนทางด้านของราโยในซีซั่นนี้ออกหนักทางด้านของลูกเสมอนิดนึงนะครับเสมอไปถึง6เกมเลยนะจาก10เกมหลังสุดนะครับแล้วก็ทำเงินมา4เกมติดแล้วฮะในช่วงเวลานี้ดูดีเหมือนกันนะครับราคาที่ออกมาลูกครึ่งฮะก็ต่อกำแพงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวไหลไปเป็นลูกครึ่งควบ2ดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยนะครับก็ผมมองว่านะฮะลูกกำแพงเนี่ยอาจจะสูงขึ้นไปนิดนึงนะครับต้องรอ2ลูกแล้วทั้งคู่เนี่ยชนะกันไม่ขาดด้วยนะครับในการเล่นราคาลูกครึ่งครับมาดริดกิน3จาก5เกมที่เปิดมานะฮะในเกมเหย้านะส่วนราโยไปเยือนครับเกมไปเยือนเป็นรองเนี่ยลูกครึ่งเนี่ยนะครับทำได้ดีสุดๆจริงๆกินไป4จาก5เลยนะครับตัวบาดเจ็บไม่มีด้วยสำหรับราโยนะฮะส่วนทางด้านของเจ้าบ้านนะครับมีกูตัวเมนดี้มิลิเตารวมถึงเซบารอสนะครับชัวเมนนี่อาจจะมีเพิ่มแต่โหนะครับกระดูกเท้าแตกเพิ่มเติมเข้ามาเลย นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นกามาวินก้าแล้วนะครับเวอร์วาเด้ฮะโรดิโก้ จูดเบลลิงแฮมขาดไม่ได้เลยนะครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับก็พร้อมลงทั้งหมดเลยส่วนราโยนะครับดิโทมัสนะครับแล้วก็ทีโจขาดไม่ได้ครับกาเซียเช่นเดียวกันครับตัวยิงของทีมรวมถึงตัวเก่าอย่างปาราซันด้วยนะฮะวาเลนตินครับเชสนะครับก็มูเนอินนะครับมูมินนี่นะฮะก็เป็นตัวหลักทั้งหมดเหมือนกันครับสำหรับทีมเยือนนะผมมองว่าต่อกรได้ดีนะครับมาดริดต้องชนะนะครับวันนี้เนี่ยนะถ้าชนะเนี่ยขึ้นที่1แทนทันทีนะครับก็ไล่เรียงกิโรนาโชว์ฟอร์มได้ดีจริงว่ะเอาเรื่องเลยนะฮะเมื่อวานผมก็กดตอนเสมอนะครับกดราคาเสมอไปเหมือนกันนะครับกินเรียบไปดังนั้นภาพรวมแล้วผมคิดว่าเรอัล มาดริดมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับ ถ้าใครไปลูกครึ่งควบ2เนี่ยนะฮะมีโอกาสกินหูเหมือนกันแต่ผมมองว่าราโย่เนี่ยพักหลังมาเป็นจอมทีมเสมอเนี่ยเจอบอลอึดอัดแบบนี้มาดริดอาจจะดูอึดอัดกันไปบ้างนิดนึงนัดที่แล้วนะครับ อึดอัดจริงๆเจอกับบาซ่าแล้วก็บาซ่าเล่นเขี้ยวเนี่ยนะครับประจวบกับ จังหวะสุดท้ายที่มันดูดีในจุดของเบลลิงแฮมอยู่ในตำแหน่งอยู่ในโอกาสที่มันอาจจะดูดีกว่านะครับแต่เกมนี้ผมเชื่อว่าลูกทีมของคาร์โลเชลติเนี่ยนะครับเจอรถบัสแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเกมที่รัดกุมด้วยของราโยนะครับหวังมาเสมอแน่นอนอะราโยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าราโยน่าจะทำได้ดีและก็ไม่แพ้เกินราคาครับแต่แพ้แน่ฮะนะครับดังนั้นทีมที่ผมเลือกมาวันนี้5ตัวครับวิลล่าลิเวอร์พูลบียาร์เรอัลนะครับยูเวนตุสรวมถึงราโยผมคิดว่าคู่นี้อาจจะจบไปที่สกอร์สูงก็ได้นะสำหรับคู่สุดท้ายนะครับสกอร์สูงเปิดมาเนี่ยเมื่อกี้ลืมดู3ลูกนะครับ 2-1 อาจจะยืนพื้นนะครับดังนั้นถ้าจะไม่ลุ้นไม่อยากลุ้นราโยนะครับเพื่อนๆอาจสามารถลุ้นที่สกอร์สูงได้นะครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านสำหรับบอลชุดวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ยังคงให้แรงสนับสนุนช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ทั้งกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับแล้วเราจะลุยด้วยกันต่อเนื่องไปทุกวันนะครับร่ำๆรวยๆเฮงๆครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะวันนี้นะครับขอลากันเท่านี้แล้ววันพรุ่งนี้ลุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม